จะยิ้มก็รู้สึกไม่มั่นใจกลายเป็นหน้าดุเฉยเลย เพราะว่ายิ้มไปแล้วริ้วรอยตีนกาขึ้นเยอะมากๆ สวัสดีค่ะหมอมิวแพทย์ประจำ Patcha clinic ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะหมอจะรวบรวมทั้งหมด 5 หัตถการที่จะช่วยลดริ้วรอยตีนกาของเรา เพื่อทำให้เรามีความมั่นใจที่จะกล้ายิ้มมากขึ้นและไม่มีริ้วรอยตีนกาเกิดขึ้นค่ะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะว่ามี 5 วิธีอะไรบ้างที่จะช่วยได้ เราก็ต้องมารู้กันก่อนค่ะว่าริ้วรอยตีนกาเนี่ยมันคืออะไร หมอขอแบ่งริ้วรอยตีนกาออกเป็น 2 แบบนะคะ คือริ้วรอยแบบถาวรกับริ้วรอยที่เกิดตอนแสดงสีหน้าค่ะ ถ้าพูดถึงริ้วรอยตีนกาที่เป็นริ้วรอยถาวรเนี่ยคือริ้วรอยที่เราอยู่นิ่งๆ ก็เห็นเป็นเส้นๆอยู่ตามขีดๆช่วงบริเวณหางตา อันนี้ค่ะเขาเรียกว่าริ้วรอยถาวร เกิดจากผิวของเรามีความขาดคอลลาเจน เพราะเวลาที่กล้ามเนื้อเราขยับ เรายิ้มอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆ ผิวเราก็พับพับพับตามการขยับของกล้ามเนื้อไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งที่ผิวของเราคอลลาเจนน้อยลง ความยืดหยุ่นไม่ได้มีเหมือนเดิม ก็เลยเกิดเป็นเส้นริ้วรอยถาวรช่วงตีนกาขึ้นค่ะส่วนริ้วรอยตีนกาที่เกิดตอนแสดงสีหน้าอันนั้นนะคะ เกิดจากกล้ามเนื้อตรงรอบตานี้ค่ะ เขาทำงานโดยการที่บีบตาด้านบนและด้านล่างเข้าหากัน เวลาเรายิ้ม แบบนี้ค่ะ ผิวย่นเข้าหากันจึงเกิดเป็นริ้วเส้นๆเกิดขึ้นตอนที่เรายิ้มและแสดงสีหน้าขึ้น แต่ถ้าเราทำหน้านิ่งๆ เราก็จะไม่เห็นริ้วรอยชนิดนี้อยู่ตรงช่วงบริเวณหางตาของเราค่ะ สำหรับสาเหตุนะคะที่ทำให้เราเกิดริ้วรอยตีนกาขึ้น อย่างที่หมอบอกไปก่อนหน้านั้น ส่วนใหญ่ก็เกิดจากการที่ผิวเราขาดคอลลาเจน ทีนี้ผิวเราขาดคอลลาเจนเนี่ยมักส่งผลตามปัจจัยต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าเมื่อเรามีอายุที่มากขึ้น ปริมาณคอลลาเจนใต้ผิวเราลดลง หรือแม้กระทั่งมลภาวะต่างๆ จากสิ่งแวดล้อมนะคะ รังสี UV เวลากระทบโดนผิวเราเนี่ยทำให้อัตราคอลลาเจนใต้ผิวของเราเนี่ยต่ำลงค่ะ รวมถึงชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์ต่างๆ ความเครียด การดื่มเหล้าสูบบุหรี่บ่อยๆ ก็มีผลทำให้ปริมาณคอลลาเจนใต้ผิวของเราเนี่ยลดลงไป และอีกหนึ่งสาเหตุนะคะที่ทำให้เกิดริ้วรอยตีนกาตอนแสดงสีหน้าก็คือกล้ามเนื้อของเราเนี่ยค่ะ จะเกิดขึ้นเมื่อเรามีการขยับกล้ามเนื้อก็จะเป็นตอนที่เราแสดงสีหน้า หลับตาปีๆทำตาหยีหลีตา หรือว่ายิ้มกว้างๆแบบนี้ค่ะ สำหรับ 5 วิธีในการแก้ปัญหาริ้วรอยตีนกา อันนี้หมอรวบรวมมาเป็นหัตถการที่แพทย์จะทำให้เราได้นะคะ มาดูที่หัตถการแรกเลยค่ะ หัตถการยอดฮิตการฉีดโบท็อกซ์ลดริ้วรอยตีนกา แต่การฉีดโบท็อกซ์ลดริ้วรอยตีนกาเนี่ยจะช่วยได้แค่ริ้วรอยตีนกาที่เกิดตอนแสดงสีหน้าเท่านั้นนะคะ เพราะว่าโบท็อกซ์ออกฤทธิ์ที่กล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อช่วงบริเวณรอบตาทำงานได้ลดลง เวลาที่เรายิ้มเป็นอย่างนี้ค่ะ ตึง พอกล้ามเนื้อตึงริ้วรอยก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะ หัตถการที่ 2 นะคะ การฉีดฟิลเลอร์ลดริ้วรอยตีนกา ในที่นี้นะคะจะช่วยริ้วรอยตีนกาที่เป็นริ้วรอยถาวรค่ะ และฟิลเลอร์ที่หมอพูดถึงก็คือฟิลเลอร์กลุ่มที่เป็นฟิลเลอร์งานผิว เราทำให้ริ้วรอยถาวรบนผิวเนี่ยมีความตื้นขึ้น จากการที่เอาตัวฟิลเลอร์ไปเติมเต็มเข้าไปค่ะ 3 นะคะ การร้อยไหม หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ยทำไมการร้อยไหมถึงช่วยริ้วรอยตีนกาได้ มันช่วยได้ 2 แบบค่ะ แบบแรกนะคะ บางคนเขามีปัญหาผิวตรงช่วงขมับเนี่ยตกลงมาทำให้หางตาตก เขาก็ไปร้อยไหมเพื่อยกกระชับขึ้น ทีนี้พอเราร้อยไหม ทุกคนลองดึงตามหมอนะ พอผิวเราตึง เรายิ้ม มันก็จะไม่ได้ยู่หรือว่าย่นเหมือนเดิม ก็เลยทำให้ริ้วรอยตีนกาดีขึ้น แล้วก็อย่างที่ 2 ที่ไหมช่วยได้นะคะ คือตัวไหมเนี่ยสามารถกระตุ้นให้ผิวของเรามีการสร้างคอลลาเจนเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเมื่อผิวของเรามีคอลลาเจนมากขึ้น ริ้วรอยตีนกาที่เป็นริ้วรอยถาวรก็เลยดูดีขึ้นไปด้วยค่ะ 4 นะคะ หัตถการมาแรงแซงโค้งในช่วงนี้เลยคือการฉีดสารกระตุ้นคอลลาเจนค่ะ เราอยากจะแก้ไขริ้วรอยถาวรที่เป็นริ้วรอยตีนกาเนี่ย เราก็ต้องทำให้ผิวของเรามีคอลลาเจนที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นการฉีดสารกระตุ้นคอลลาเจนเข้าไป จะทำให้ริ้วรอยถาวรที่มีความลึกดูตื้นขึ้น ริ้วรอยตีนกาก็เลยดูดีขึ้นค่ะ และ 5 นะคะ สุดท้ายการเลเซอร์ค่ะ เลเซอร์ในที่นี้นะคะ คือเลเซอร์กลุ่มที่เป็น fractional คือกระตุ้นให้ผิวเราเกิดแผลบนผิว ที่ยิงไปแล้วหน้าแดงๆ มีสะเก็ดทั้งหลายนั่นแหละค่ะ แล้วพอผิวมีแผลขึ้น ก็กระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นริ้วรอยตีนกาที่เป็นริ้วรอยถาวรเนี่ย จากการที่ผิวขาดคอลลาเจนแล้วเป็นร่องลึกลงไป ก็จะดูดีขึ้นเมื่อผิวเรามีคอลลาเจนมากขึ้นจากการทำเลเซอร์กลุ่มนี้ค่ะ โดยสรุปนะคะริ้วรอยตีนกาเนี่ยมีอยู่ 2 แบบค่ะ คือริ้วรอยถาวรกับริ้วรอยที่เกิดตอนแสดงสีหน้า ดังนั้นวิธีในการจะแก้ไขเขาเนี่ยเราต้องแก้ตามสาเหตุ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นริ้วรอยตอนเราแสดงสีหน้า เกิดจากกล้ามเนื้อเราขยับเราก็ฉีดโบท็อกซ์แต่ว่าถ้าเป็นริ้วรอยถาวรอยู่นิ่งๆ ก็เห็นแล้วเป็นเส้นๆขีดๆอันนั้นผิวเราขาดคอลลาเจนค่ะ ก็ต้องไปกระตุ้นคอลลาเจนให้ผิว แล้วก็จะได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคลิปความรู้ดีๆ ที่หมอตั้งใจจะมาสรุปให้กับคนไข้ทุกท่านได้ฟังกันค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์สำหรับคนไข้ท่านไหน หมอก็รู้สึกยินดีมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปถัดๆไปค่ะ